สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถชุดแรกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner นะครับ วี หนึ่ง นะครับเป็น ที อาร์ ดี เป็นขอบสิบแปด นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อหายากนะนะครับเป็นสเปคหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด พอดีฝามันปิดอยู่ นะครับตัวนี้ลูกค้าชอบนำไปใส่รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับตัวก่อนตัวใหม่ นะครับด้วยลวดลายของมันนะครับจะเป็นล้อแนวลาย วี ไอ พี นะครับเวลาใส่ใช้งานแล้วมันดูแข็งแรง นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับโอ้ตา ที อาร์ ดี ชัดเจนนะครับ อ่าเบลเลอร์เลยนะครับ ที อาร์ ดี นะล้อแท้นะครับขอบสิบแปด นะครับ กว้างแปด นะครับสิบแปดกว้างแปดตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบห้านะ นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นวันที่ผลิตล้อ นะครับล้อตัวนี้ผลิตปีศูนย์เจ็ด นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับก็ตอนนี้ผ่านมาก็ตอนนี้เป็นปีสองสาม นะครับก็สิบหกปีนะครับล้อตัวนี้ผ่านมาสิบหกปีแล้วโดยประมาณ นะครับยังไงก็ถ้าสนใจสอบถามมาได้นะ ล้อเริ่มหายากแล้วในปัจจุบัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ ครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ